แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพี่น่าจะปิดคนเดียวได้นะ
ปิดได้นะ
น่าจะได้เดี๋ยวจะลอง
โอเคครับขอสวัสดีชาวโลกทุกท่าน วันนี้ผมมาอยู่กับตอน คอมเมนต์
ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะอยู่ตรงบ้าน
พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
พี่การเห็นลูกมันไหม
โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเอา ถังเจ้าถัง เบาโอ๊ย ไม่เอาถังเบา โอ้ผมดูไม่ออกเลย ถังสี่คัน ถังกลางสี่คันนะครับ ถังหนักสี่คันดูซิว่าใครชนะ ใช้ไม่ได้ช่างแม่ง ก็ถังเบา เริ่ม ถังเบาถ้าถังกลางสี่คันถ้าสี่คันดูว่าถังเบากับถังกลางดูว่าใครชนะ อ้าว เหลืออีกสาม เหลืออีกหนึ่ง เหลือหนึ่งคันนะครับ ว่าโอ้ ฝั่งชนะ บาย